กรรมอะไรดี
กรรมอดีตชาติกันแหละพอ
อดีตชาติไปทำอะไรใครไว้
มนุษย์หนอนั่นแหละเอ่ย เคยประมาทศาสนา
อืม
เคยดูถูกดูแคลนศาสนาแหละท่านเอ๋ย เคยเหยียบย่ำโดดสวดนั่นแหละเลย
อืม
เคยละเลยหนังสือสวดมนต์หนา
คืองี้นะ เขาอะ พอ 7-8 ขวบการมองเห็นก็เริ่มเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ย
พอมาหนักหนักมากๆก็คืออายุประมาณ14-15
14 15
ค่ะก็เรื่อยๆมายิ่ง
กัน คือพูดง่ายจอทีวีที่ใหญ่ไปก็เริ่ม
ใช่ใช่มันก็จะแคบลงแคบลงเรื่อยๆใช่
เล็กลงไปเรื่อยๆจาก 50 นิ้วกลายเป็น30กลายเป็น20กลายเป็น12กลายเป็น6นิ้วกลายเป็น3นิ้ว2นิ้วใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ คือเขาก็ยังบอกว่ายังไม่เจอยาที่จะรักษา
ยัง
ยังไม่มียา
ยังไม่มียารักษาได้
ในจักรวาล
ไม่มียา
คงรักษากันนั้นยากหรอกหนา มีแต่กรรมชดใช้นั่นแหละครับนั่นแหละนะมนุษย์อย่าทำ
ท่านเทวดาบอกว่าไปปรามาสดูถูกศาสนาคำสอน ไปทำให้ผู้คนเขา เรียกว่าไม่สามารถอ่านสามารถเห็นสามารถพบกับพระธรรมใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไปเผาด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
มีการไปเผาด้วยทำลาย
พระชีนั่นแหละค่ะ
ทำให้
น้ำตาไหลโรยลินนั่นแหละ
ทำให้พระชีน้ำตาไหลโรยริน
อ๋อพระชีเขาอุตส่าห์บวชมาเพื่อจะเรียนหนังสือเพื่อจะมีดวงตาเห็นธรรม ปรากฏว่าไม่มีหนังสือแล้ว
ไปทำลายเขาหมด
ไม่มีตำราแล้ว บวชเข้ามาใครจะสอนล่ะ ตายเลย
อย่างนี้มีการถ้าเขาจะปฏิบัติ แบบชดใช้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพื่อให้ได้รู้กรรมอันนี้ก่อนตอนนี้เนี่ยพระชีเขาเศร้าหมองจิตใจร้องไห้กันทั้งวัดเลย
ค่ะ อืม
อุตส่าห์หนีจากครอบครัวมาเพื่อจะมาหาธรรมะ ทางนี้ก็ไปเผาเอกสารไปเผาตำราของเขา เผาคำสอนการเรียนของเขา พ่อเขาก็เป็นแบบนี้หรือเปล่า
พ่อเขาเป็นค่ะ
พ่อเขาเป็นแบบนี้เป๊ะเลยใช่ไหม
เป็นแบบนี้ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว
โอ้โหพ่อเขากับเขาอยู่ในฐานะเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แบบนี้พ่อเขาเคยเมื่อก่อนเคยมองเห็น
เคยมองเห็นทำงานได้ประมาณสัก7 ปีนี่แหละค่ะแบบไม่เห็นแล้ว
มืดสนิทเลยใช่ไหม
คือใช่คือแบบขาวไปเลยอ่ะ
ขาไปเลยมองไม่เห็นเลย
เหมือนตาบอดตาใสแต่ว่าไม่เห็นอะไรเลย
คราวนี้ย้อนอีกนิดนึง พ่อเขาเป็นคนมีความรู้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาไม่เชื่ออะไรใช่ง่ายๆใช่ไหม
ไม่ไม่ เขาจบปริญญาเอกอะค่ะเขาเป็น
โจมตีด้วย
จบเขาเรียกอะไรอ่ะแกเป็นจิตแพทย์ด้วยเป็นทั้งทนายด้วยเป็นครูด้วยเป็นหมอด้วยเป็นหลายๆใช่เป็นการศึกษาใช่ใช่
เป็นคนมีความรู้มากมายทางโลก และไม่เชื่อทางอะไรที่มาสอนกันแบบ
ค่ะ
สัมผัสไม่ได้และก็พิสูจน์ไม่ได้จะถือว่างมงายเลย
ใช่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 
ให้ไปเผาทิ้งดีกว่าถ้าสมมติว่าสไตล์ปัจจุบันใช่ไหม อย่าไปอ่านเลยหนังสือพวกนี้มันไม่มีตัวไม่มีตนจริงหรอกแล้วมันไม่มีอะไรยืนยันได้หรอกงมงาย
ใช่ถ้าไม่มีไม่เห็นกับตาน่ะไม่เห็น เขาเรียกอะไรนะไม่เห็นจริงๆน่ะแกไม่เชื่อคือภาพลวงตา
คือพูดง่าย เขาชอบแบบอะไรที่พิสูจน์ได้จับได้จับต้องได้อะไรที่จับต้องไม่ได้อย่ามาพูดกัน
ใช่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  ใช่
เขาทิ้งไปเลยดีกว่า
ค่ะ คือทำ
พ่อเขาเลยแบบนี้ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหม
คือไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นเลย จากที่เคยเห็นทุกอย่าง
ใช่
ไม่เห็นเลย
ค่ะ
และลูกเขา ก็มาเป็นสไตล์เดียวกัน
ตาเดียวกัน
แต่อาจจะไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นมากมาย
ค่ะแต่เขาจะมาทาง
จะกลับมาทางพระบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหมสนใจ
เขาเคยบวชแล้วก็เวลาแม่อะไรพูดเขาก็เชื่อแต่ว่าประมาณสัก70%น่ะ
ตอนนี้ กรรมที่เขากับพ่อเขาทำเนี่ยทำให้ภิกษุสงฆ์แล้วแม่ชีภิกษุณีโศกเศร้าเสียใจ
อืม
เพราะในเมื่อไม่มีตำราแล้วเหมือนกับว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าที่ไหนมีพระธรรมใครเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา อันนี้จะเห็นธรรมได้ก็ต้องเห็นในหนังสือในพระไตรปิฎกในตำราถูกเผาแล้วก็ถือว่า พวกนั้นเขาก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้าอีกแล้วเขาก็เลยโศกเศร้าเสียใจบวชไปก็ไม่รู้ทำอะไรเพราะไม่มีใครสอน บวชไปก็เสียเวลาเปล่าอยู่กันไม่รู้จะคุยอะไรกันไม่รู้ทำถูกทำผิด อ้าว นี่คือบทบาทของ นักบวชในอดีตเป็นทั้งภิกษุสงฆ์เป็นทั้งภิกษุณีเป็นทั้งอุบาสกอุบาสิกา จะให้ทำอย่างไรดีตอนนี้ ท่านเทวดา เขาจะแก้ไขด้วยวิธีไหนได้บ้าง
คงแก้ยากแหละท่านเอ๋ย กรรมนั้นเลยหนักหนาอยู่นั่นแหละ เขาและพ่อร่วมกันทำสิ่งนั้น คงชดใช้กันหลายชาตินั่นแหละหนอ คงไม่หมดง่ายกันหรอกพอ ต้องเจอหนอตาบอดอีกหลายชาติแล
ลูกไปเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า
ทำด้วยกันร่วมด้วยกันท่านเอ๋ย กรรมนั้นเลยทำด้วยกันนั่นแหละหนอ เขาแต่ก่อนเป็นเพื่อนกันนั่นแหละพอ ร่วมกันหนอไม่พอใจนั่นแหละเอ๋ย
คนรุ่นใหม่ ในสมัยก่อนคิดว่าไร้สาระหรือว่าอิจฉาริษยาไม่อยากให้คนรู้ หรือไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เพราะไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลยก็เผาทิ้งไปดีกว่าไม่อยากให้คนไปงมงายกับศาสนาใช่ไหมอย่างนั้นหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่า ข้อความที่อ่านที่เจอไม่ตรงกับความคิดของตนเองเผาทิ้งเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยเพราะความไม่เชื่อเลยนั่นแหละหนอเพราะความไม่พอใจนั่นแหละพอ
อ๋อ
ไม่อยากให้สิ่งหนอสิ่งนี้เกิดขึ้นแล
คือตัวเองไม่เชื่อแล้วเลยทำให้คนอื่นไม่ต้องรู้กันเลย ไปปิดตาคนอื่นไม่ให้เห็นธรรม เพราะฉะนั้นเวรกรรมก็เลยส่งมาให้เขาไม่เห็นแสงอะไรเลยไม่เห็นภาพอะไรเลย เอา ขอให้บอกวิธี ที่จะเยียวยาได้บ้างไม่หายเลยก็ขอให้น้อยลดน้อยถอยลงบ้างได้ไหม
เขาต้องขอขมากรรมแหละท่านเอ๋ย ขอขมากรรมพระรัตนตรัยเลยนั่นน่ะหนอเขาคงทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกพอตัวเขาหนอต้องสวดตลอดไปจนตาย
ขอขมากรรมอ่ะ ถ้าเบื่อเขาไม่เข้าใจเขาก็ขอไปอย่างนั้นเองอ่ะมีประโยชน์อะไรเปล่า
ก็ไม่มีก็แล้วแต่กรรมท่าน ก็มาถามก็บอกกันเช่นนี้หนา หากไม่เข้าใจทำไปนั่นแหละค่ะก็ไม่เกิดประโยชน์หนาแหละท่านเอ๋ย
เธอจะไหมว่า ถ้าเธอยังเปลี่ยนทัศนคติความคิดของสามีเธอกับลูกเธอไม่ได้ว่า ศาสนาเป็นเรื่องลึกซึ้ง มันเป็นมิติที่คนธรรมดามองไม่เห็น และถ้าเผื่อว่ายังไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่าเพิ่งปฏิเสธอย่าเพิ่งดูถูกลบหลู่ดูหมิ่น และอย่าเพิ่งไปพิพากษาแต่ถ้าเขาบอกว่ายังไงฉันก็ไม่เชื่องั้นก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์
แต่ทีนี้ตัดพ่อไปได้ไหมคะแบบ
ตัดพ่อไปได้ไหมคะก็คือลูกเนี่ยเข้าทางศาสนา
พูดกับลูก
ก็ต้องถามเขาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยลูกชายเริ่มเข้ามาสนใจยัง
สนใจนานแล้วค่ะก็คือเขาก็เคยบวชมา
เขาก็เคยบวชมาสนใจมาแล้วพอทันไหมแต่พ่อนั้นก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ปล่อยไปเถอะ ไม่แก้ไขไม่ได้ใช่
ทันไหมหมายความว่าเช่นไร
คือกรรมของลูกแยกออกจากกรรมของพ่อเมื่อก่อนเคยเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่ทำไปเพราะว่าเห็นกับเพื่อนแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้วไปบวชมาแล้วสนใจศาสนาแล้วแต่กรรมก็ยังตามอยู่จะมีทางลดน้อยถอยลงบ้างไหม
ไม่มีลดหรอกท่านเอ๋ย ทางที่เลยอย่างเดียวนั่นแหละนะเขาต้องมีศีลถือภาวนาภาวนาไปจนตายแหละท่านเอ๋ยต้องสวดมนต์นั่นแหละท่านเอาบุญนั้นให้มากนั่นแหละนะจะให้กรรมนั้นถดถอยคงไม่มีคราเพราะกรรมหนักหนาเสียกระไร
คือณเวลานี้ยังมีการมองเห็นอยู่ถ้าจาก 100% อาจจะเห็นอยู่ประมาณ 20% ใช่ไหม มีโอกาสที่จะค้างคาไว้ที่ 20% นี้ไหมไม่ต้องหายเหลือไปศูนย์เลย จะต้องลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
และถ้าจะบวชตลอดชีวิตล่ะ
ก็บวชไปสินะดีกว่าเจ้าไม่ทำอะไรค่ะกรรมนั่นหนาก็มากมายนั่นแหละ หากทำดีแหละท่านเอ๋ยยังมีเดินดีเลยนั่นแหละหนอหากขอขมากรรมด้วยใจคราอย่างน้อยหนาก็ได้ขอขมาแล้วเลย
แล้วก็ไม่หวังให้จะกลับมาเห็น 100% แต่ให้คงค้างไว้
เขาคงค้างไว้หรือว่าสัก30%
ไม่ให้มืด
ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมได้
ก็ยังดีนะ อืม
ไม่มีใครฝืนกฎแห่งกรรมหนาทำดีไปทำไปเถิดคราความดีหนาถึงเวลาจะรู้เอง
อืม
หากทำดีไม่ถึงแหละท่านเอ๋ยมามัดตึงไว้เลยอย่างไรหนาแต่ก่อนที่เจ้าทำไว้แหละคราหนักหนาสาหัสกันนั่นแหละ
ถ้าจะพูดนะ ตำรานี่นะ เป็นของมีค่ามาก พระถังซัมจั๋ง แห่งประเทศจีน เดินด้วยเท้าเปล่า ข้ามน้ำข้ามทะเลเข้าป่า ไม่ว่าจะเป็นการ ทุกข์ยากลำบากฝ่าฟันอุปสรรคสัตว์ร้ายปีศาจมารความหิวความร้อนอากาศหนาวโรคภัยไข้เจ็บ เขายังดั้นด้นไปถึงเมืองนารันทา ไปเพื่อที่จะไปขอจดขอบันทึกเรื่องราวที่มีใน คำสอนของพระศาสนาในพระไตรปิฎก รวบรวมจนเสร็จแล้ว ต้องเดินทางกลับมาด้วยเท้าเปล่า เป็นเวลาหลายปีตลอดเวลาพร้อมจะตายกับ การผจญภัยแต่เขาก็ยัง มุ่งมั่นและในที่สุด พระธรรมที่จดไปในตำรา เอากลับมาเป่าประกาศให้คนจีนในสมัยก่อน มีธรรมะได้เข้าบรรลุธรรมได้เป็นผู้บำเพ็ญเพียรไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ไม่เป็นคนต้องตกนรกหมกไหมนี่เป็นเพราะพระธรรม เพราะฉะนั้นคนดีได้ก็เพราะคำสอนคำสอนเนี่ยจะอยู่ได้ตลอดยาวนานก็ต่อเมื่อมีการบันทึก มีการบันทึกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตัวแทนของพระพุทธเจ้าใครก็ตามไปเผาไปทำลายไปปฏิเสธ เขาก็จะเหมือนฆ่าพระพุทธเจ้าเลยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเหยียบย่ำเลยนั่นแหละหนอประมาทอีกนั่นแหละพอทำไว้มากน้อยหนอเสียกระไร
อืม
อ้าว เพราะฉะนั้นก็ขอให้เขาเนี่ย ไปทำพิธีขอขมากรรมและถ้าเป็นไม่ได้เผื่อโชคดี
ค่ะ
ให้เขาบวชทั้งชีวิตไปเลย
ค่ะ
ดีกว่าเขามองไม่เห็นไปลุ้นก่อนไปเสี่ยงก่อน
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้
ค่ะ โอเคค่ะ
ใครประมาทกับคำสอนของพระพุทธเจ้าทำลายเที่ยวเหยียบย่ำหนังสือสวดมนต์
ค่ะ
หนังสือพระเผาทำลาย ให้ระวังตัวให้ดีเป็นกรรมทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแค่เดินข้ามเลยนั่นแหละหนอยังมีกรรมนั่นแหละพอนี่หนอทั้งเผาทั้งปามาสแล
ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ทางโน้นเลยค่ะ